ขอลองเพลงนี้ได้ไหมเพลงนี้ร้องยากอ่ะ
ลงเรือน้อยลอยวน ในสายชนห้วยระหาน มีทั้งบัวตูมบัวบานดอกใบไว้ก้านงามตาเมื่อลมพัดมาชื่นใจ พึ่งตอมหอมบินดมดอกบัว ซ่อนตัวรำพันฝันใฝ่ เหมือนดนตรีฉโลมกล่อมดวงใจ ยิ่งฟังไป ลมเราหรือไทยลำพอง ปองจะเด็ดบัวบาน ครวญคิดนานวันเจ้าของ ใจไม้ตึงโน้มโดมลองหากบัวไม่มีเจ้าของจะชมทั้งสองปทุม เอื้อมมือไม้ดึงเพียงดอกบาน ก็เกรงสถานถึงการดอกตูมแสนเสียดายตูมยังนึกเสียดายดอกบาน เรือเร็วไปหน่อยคอยคอยทวน บัวหอมชวนอกสถาน งามทั้งบัวตูมบัวบานเทพไทยทุกแดนพิมานประทานสมดังตั้งใจ เอื้อมมือไม้ดึงดอกตูมก่อน ดอกบานก็ค้อนแสนงอนไปใหญ่ จะเด็ดดอกบานดอกตูมก็สั่นแกว่งไกว จะเด็ดดอกไหนกันหนอบัวตูมบัวบาน จะเด็ดทีเดียวเสียทั้งคู่ ครวญคิดดูอยู่ไม่ นาน พอดอกตูมแย้มตระการดอกบานก็คงแห้งโรยกลีบลาร่วงโรยหน้าชัง ต้องลาแล้วนอบัวช่องาม บาปเคราะห์และกรรมประดัง แล้วจำเรือน้อยคอยเข้าฟัง ไม่ยอมกลับหลังหมดหวังทั้งตูมทั้งปาน
<laughs> ลองยากจัง มันก็รอดอยู่นะ เออ บัวตูมบัวบานนะฮะ ไม่ได้ยินเพลงนี้นานมากเออผมไม่เคยร้องเลยนะ รู้สึกว่าน่าจะไม่เคยร้องนะกับเพลงนี้ ร้องยากจริงๆ เด็ดทั้งสองเลยจ้า แต่ที่เด็ดที่สุดคือผมนะครับ ผมเด็ดสุดนะครับ <laughs>